รายงานการจัดการเรียนการสอนช่วงปิดภาคเรียน โรงเรียนบ้านป่าบง ความเป็นมาและความสำคัญ ตามหนังสือที่อ้างถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 2 แจ้งให้สถานศึกษาในสังกัดดำเนินการสอนเสริม หรือสอนชดเชยให้กับผู้เรียน ในช่วงปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 โรงเรียนบ้านป่าบง จึงจัดทำโครงการสอนเสริมโดยยึดบริบทของพื้นที่ และความคาดหวังของนักเรียน และผู้ปกครองเป็นสิ่งสำคัญอันดับแรก โดยเน้นให้นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาสามารถอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษา เน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะและมีสมรรถนะตามหลักสูตรกำหนด วัตถุประสงค์ 1. เพื่อสอนเสริมให้นักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 2. เพื่อให้นักเรียนโรงเรียนบ้านป่าบง อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น 3. เพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ กลุ่มเป้าหมาย เป้าหมายเชิงปริมาณ 1. นักเรียนโรงเรียนบ้านป่าบงตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 2. คณะครูและบุคลากรจำนวน 17 คน เป้าหมายเชิงคุณภาพ 1. นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็นระดับดีขึ้นไป 2. นักเรียนมีความรู้ทักษะและมีสมรรถนะตามหลักสูตรกำหนด 3. นักเรียนไม่ถดถอยทางการเรียนรู้ แนวทางการขับเคลื่อนการสอนเสริมให้กับนักเรียนในช่วงปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 แนวทางการปฏิบัติ โรงเรียนบ้านป่าบง ยึดจุดเน้นที่ว่า อ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น ใช้เป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอน เน้นกระบวนการสอนเพื่อการสื่อสาร ซึ่งประกอบด้วย 1. นำสู่บทเรียน 2. ขั้นนำเสนอบทเรียน 3. ขั้นฝึกปฏิบัติ 4. การใช้ภาษาเพื่อการสื่อสาร ตัวอย่างกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนช่วงปิดภาคเรียน นางรัตนากรสายคำธร ครูผู้สอนรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษา นางสาวประภาพรบัวพวน ครูผู้สอนรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษา นางพจนาถ วันวิมลกุล ครูผู้สอนรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษา เครื่องมือ สื่อ นวัตกรรมที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน การวัดและประเมินผลการจัดการเรียนการสอน
ดีค่ะ
Good morning.
Good morning, teacher at my friend. My name is เด็กหญิงพยาพรนามสกุลย่างทอง My nickname น้องบิน I study in kindergarten 2.
My teacher.
My teacher name is
ณภา
นภาพรไกรสน The director name is
สุ
สุกัญญาจอมฮิต
Thank you.
Thank you.
การนิเทศ กำกับ ติดตาม การสร้างความร่วมมือระหว่างโรงเรียน ชุมชน และครอบครัว ผลการดำเนินการสอนเสริมช่วงปิดภาคเรียน โรงเรียนบ้านป่าบง ขอกราบขอบพระคุณที่รับชม